ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ของเซียนสารคาม เป็นชุดเด่นบนตัวเดียวรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เด่นบนตัวเดียวมาได้บนล่างประสันพี่น้อง แล้วก็เด่นบนล่างเดินดีรัฐบาลไทย ซื้อสูตรพลเนาะ สองสูตรนี่สามารถประกบกันได้เนาะค่ะ จะเฮ็ดเป็นชุดตาราง ก็ได้เนาะค่ะ ถ้างวดไหนไม่มาก็คือ จับคู่ชนเด่น มาว่าสันเนาะค่ะ จังไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบ่มีวิธีทำให้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า สูตรนี้บ่แม่นของทางช่องเฮาเนาะค่ะ เป็นของเซียนเพิ่นมารวม อ่า ลงน้ำซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าจังใดพี่น้องจังทักหาเพิ่นได้เนาะค่ะ ทักหาเพิ่นได้ นะคะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง นะคะ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ มีเข้ามีหลุด ค่ะไปเบิ้งสูตรแรกก่อนเนาะค่ะ อันนี้สองตัวมาหนึ่งตัว บางงวดกะมาน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขัดมาจังสี่เนาะค่ะถ้าขัดท้ายเอาสูตรใบเต็มของเพิ่นมาเลยกะรอบหน้าจะเป็นใบเต็มเลยเนาะค่ะเพราะว่ารอบนี้เอาลงเป็นงวดแรก เอาลงเป็นงวดแรกก็เลยต้องไปไล่ถ้าอ่าสถิติให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ไปไล่สถิติให้เบิ่งซะก่อนว่า อ่ามันจะเดินต่อบ่เนาะค่ะ จะเดินต่อบ่ แต่เฮ็ดไปกะชนหลายอยู่พี่น้องชนกับสายของแอดกะหลายโตคือกันเนาะค่ะ หลายโตคือกัน นะคะ ส่วนจะชนตัวใดพี่น้องไปเบิ่งอยู่ชุดเต็มเนาะค่ะอยู่ที่ใบเต็ม นะคะ แนวทางกับมีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวแอดขยายเบิ่งนิดนึงเนาะค่ะ ค่ะ เด่นบนล่างรัฐบาลไทยเซียนสารคามเนาะ ค่ะ อ่าเอาลงจริงเป็นงวดแรกเนาะค่ะเอาลงจริงเป็นงวดแรกพี่น้อง ค่ะไปเบิ่งน้ำกันเลยขอโทษขออภัยพี่น้องเป็นหวัดสิกจิก ได้สามกับศูนย์งวดที่ออกหาศูนย์สามแปดเก้าเนาะค่ะ มาได้บนล่างเด้อพี่น้อง เอาได้บนล่างเนาะค่ะ แต้มพอเห็นว่าเข่าซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะแต้มเต็มก็บ่ได้ มันเสียเลยเนาะค่ะมันเสียไปเลย สองสูตรนี่ประกบกันรู้สึกว่าจะเดินหลายหลายมืออยู่จับคู่กันเข่า อ่ามาบนล่างได้พี่น้อง งวดต่อมากะได้สามกับศูนย์เนาะค่ะกะมาที่สามหก ของเซียนสารคามกะเดินดีหลายสูตรอยู่เด้อพี่น้อง งวดที่แล้วของเพิ่นจับคู่เข่าอยู่ที่ตัวกราฟสี่เก้าเนาะค่ะ สี่เก้าแนวทางว่างสี่คู่กับอีกหางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ แอดว่าบ่เป็นปัญหาที่เฮาจะตามเลยเนาะค่ะแต่ว่ามันก็มีเข่ามีหลุดคือกันเนาะค่ะ งวดถัดมาได้สี่กับหนึ่งเนาะค่ะมานำกันที่บนเลย เพิ่นก็ว่าเดินดีอยู่ค่ะสูตรนี้นะคะ เดินดีอยู่ว่าซั่นอ้าวไม่ซี่ลางอีกพร้อมพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ อ่าสี่มาบนล่างเลยเนาะค่ะ งวดถัดมาได้ศูนย์กับเจ็ดงวดที่ออกแปดหกเจ็ดเนาะค่ะ แปดหกเจ็ด มา ที่บน เนาะค่ะ กะ เดินถ้าแนวทางสองโตมาหนึ่งโตเดินดีจริงเนาะค่ะถ้าเรามีชุดประกบ ชุดเด่นตัวเดียวมาประกบนี่มันจะสามารถถ้ามันเป็นสูตรบนล่างนี่ กะจับง่ายคือกันพี่น้องเพราะว่ามันตัวเลขมันบ่หลายเนาะ ถ้าบนอย่างเดียวหรือว่าล่างอย่างเดียวยิ่งง่ายเข้าไปอีกเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่ได้ไปกักเพื่อว่าบนล่างเนาะ ค่ะ งวดถัดมาได้เก้ากับหก เข้าที่เลขหกงวดที่แล้วบ่ค่ะ ที่ออกศูนย์ หกเนาะค่ะ งวดที่ออกศูนย์หก มา ค่ะพี่น้องนะคะไปดูอางวดนี้เพิ่นได้หกกับสามพี่น้องนะคะ สูตรเด่นตัวเดียวของเพิ่นนี่ เพิ่นว่าเดินมาแปดเก้างวดแล้วเด้พี่น้องเนาะค่ะ แต่ตอนนั้นหนึ่งเพิ่นบอกกับแอดที่ว่าเดินหกงวดบ่รู้ว่าคนละสูตรกันบ่นะคะหรือว่าแอดเป็นผู้ฟังผิดเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่สองกันเลยเนาะค่ะสูตรที่สองว่าจะเดินยังไงเนาะค่ะ สูตรที่สองได้แปดตัวเดียวเข้าที่แปดเก้าล่าง เนาะค่ะ เข้าที่แปดเก้าล่างแล้วแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเทียบชนกันแล้ว เข้าประกบคู่กันได้หลายงวดคือกันเนาะค่ะได้หก เข้าที่สามสามหกเนาะ ค่ะ บ่มีวิธีทำเด้อค่ะพี่น้องซึ่งอันเนื่องว่าสูตรนี้บ่แม่นของแอดเนาะค่ะ บ่มีวิธีทำงวดถัดมาได้หกตัวเดียว ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หกเข้าที่เลขหกที่สี่หกล่างเนาะค่ะ สี่หกล่าง งวดถัดมาได้หกอีกตัวเดียวหกเดินมาบ่แม่นเทียวๆหรอเด้พี่น้องสิมาอีกบ่คือเด่นคักแท้ ได้หกตัวเดียวเข้าที่แปดหกเจ็ดสองแปด หกเดินยาวเกินเนาะค่ะ เดินยาวมากเลยพี่น้อง งวดที่แล้วได้หกตัวเดียวอีกเนาะค่ะ หกศูนย์หกเก้าสี่ มาเทิงหลักร้อยเทิงหลักหน่วยเนาะค่ะ มาเทิงหลักร้อยเทิงหลักหน่วย งวดนี้ได้หกเม็ดเดียวพี่น้อง เนาะค่ะ ได้หกเม็ดเดียว เป็นตามาอีกบ่พี่น้องเลขหกคือเดินยาวคักแท้เนาะค่ะ เบิ่งเลขหกเดินมาเด้อค่ะตั้งแต่ สามสามหกศูนย์สี่หนึ่งสี่หก แปดหกเจ็ดสองแปด หกศูนย์หกเก้าสี่ งวดนี้จะหกยังล่ะพี่น้องว่า เนาะค่ะ หกยังล่ะค่ะพี่น้องไปเบิ่งเอาสูตรที่สองมาเทียบชนกันเลยเนาะค่ะ สูตรหนึ่งกับสูตรสองพี่น้องเนาะค่ะสูตรหนึ่งกับสูตรสอง กล่องกับว่าตรงเนาะค่ะ สูตรหนึ่งกับสูตรสอง ชนกันบ่บ่ชนแต่กับมาเบิดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะแปดก็มาที่แปดเก้า สามศูนย์มานำกันพี่น้องงวดถัดมาเนาะค่ะเดี๋ยวได้แอดเอาไม้บรรทัดก่อนเนาะค่ะ นะคะ งวดถัดมาเนาะค่ะ สูตรที่หนึ่งได้หก สูตรที่สองได้สามกับศูนย์ เข้าที่หกสามสามหกเนาะค่ะ อ่าถัดมาพี่น้องสูตรตัวเดียวได้หก สูตรสองตัวได้สี่กับหนึ่งเข้าที่สี่หกหกสี่ งวดถัดมาที่แปดออกอ่าออกแปดหกเจ็ดเนาะค่ะ สูตรที่หนึ่งได้หกตัวเดียวสูตรที่สองได้ศูนย์กับเจ็ดก็เข้าที่หกเจ็ด งวดที่แล้วสูตรที่หนึ่งได้หก สูตรที่สองได้เก้ากับหกพี่น้อง ปรากฏว่าชนหกมาที่หกศูนย์หกเกือบจะมั่วออกหกหกเนาะค่ะถ้าว่าตัดไปอยู่หลักร้อยเนาะค่ะ งวดนี้งวดวันที่สิบหกกันยา สูตรที่หนึ่งสูตรหนึ่งอ่าเลขตัวเดียวได้หก สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับสามพี่น้อง สิมาบ่ สิเดินต่อบ่เนาะค่ะงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่หกกับมาหกนะคะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ จับคู่ก็ได้อยู่หลายสูตรหลายงวดอยู่เนาะค่ะได้จับคู่ได้มี อ่าหกสามหกสี่หกเจ็ด จับคู่ได้สามงวดเลขสามอ่าสองคู่เท่านั้นพี่น้องนะคะเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางว่ามันสิเดินต่อบ่ของเซียนสารคาม ชุดเด่นตัวเดียวแล้วก็สองตัวมาหนึ่งตัวประกบคู่ได้เนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะแคปเอาเด้อค่ะ กระเทียมมันเดินต่อเนาะค่ะเฮาก็จะได้ อ่า ตามสูตรนี้เนาะพี่น้องนะคะกระเทียมมันเดินต่อเนาะค่ะ ก็ขอให้เดินเด้อค่ะงวดนี้ชนกันที่หก อ่าสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ